คนกับแมวก็นอนนำกัน <laughs> ถามหาหาที่แตกหยังพ่อใหญ่เหลา ถามหาแต่พ่อใหญ่เหลา เป็นบ้าซะบ่หมู่เจ้า <laughs> นอนอยู่บ้านรับเงินล้านครับ เว้านำคนรวยเว้าบ่ได้ดอก ดูนะ
ขายกินจนเบิดละ
ขายกินเบิดแล้วครับ ปิกอัพสตราด้านะครับ
ขาย
ก็ผู้ใดอยากได้ราคาใดใส่มา แม่นบ่ พ่อใหญ่เหลาว่าสตราด้า เกียร์จัมโบ้ อยากได้ราคาไหนใส่มา ทาท่านะครับ อยากได้ราคาไหนใส่มา รถบัสนะครับ อยากได้ราคาไหนใส่มา เรือนไทย โอ้ เรือนไทยแล้วไปนอนซะ ฝนสิย้อยใส่หัวล้านเรานะครับ เทรลเลอร์นะครับ 800,000 นะครับ เทรลเลอร์ ป๋าเหลาบอกว่า 800,000 ขายครับ จะทันก็ทันว่าซั่น เพราะว่าเห็นว่ามีคนจะมาเอา แม่นบ่ ป๋าเหลาบอกว่านี่นะครับนี่ แม่นบ่พ่อใหญ่เหลา 80 บ่ฮึ 80 ราคาด่วนแม่นบ่นี่ เอกสารเล่มทะเบียนครบ ภาษีไม่ขาดว่าซั่น เฮ็ดดี เออ พ่อใหญ่เหลาว่าถ้าผู้ใดมาฮอดภายในมื้อแลง ได้ราคาพิเศษนะครับ รถบดก็ขายไปแล้วนะครับ แมคโครแคทใหญ่นี่ก็ขายไปเนาะ อันนี้ก็ขายนะครับนี่ ได้มาใหม่ขายนะครับ นี่ 308E นะครับ อุ้ย แอร์เย็น รถคันนี้อย่างสวยผมบอกเลย นี่ เนียนกริบพี่น้อง เนียนกริบ เอกสารครบนะครับ ว่าซั่น เก่านอกครับพี่น้อง แทบจะยังไม่เคยใช้งานในไทยก็ว่าได้ซั่นเด้ เฮ็ดดีจังสังว่าซั่น นี่ มีหัวแจ็คพร้อม อันนี้บ่แม่นคือล็อกบ่เนี่ย โอ้ ไม่ได้ล็อกครับ แอร์เย็น เย็นฉ่ำเลยนะครับ รถบักอย่างงามพี่น้อง สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พ่อใหญ่เหลาว่าคันนี้ก็ขายนะครับ เอา ปิดจังได๋บัดนี้ เออ แม่นห้างเราคือปิดแฮงแท้บัดนี้ คันนี้ขายนะครับ คันเล็กก็ขายนะ พ่อใหญ่เหลา คันน้อยขายบ่นี่ คันใหญ่ขายจักบาทนี่ คันใหญ่ขายจักบาท <laughs> ขายแล้วแต่เขาสิให้ว่าซั่น อู้ ขายรถแบบใดวะ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรเสี่ยเบียร์ไปด้วยครับ ผู้ใดอยากได้คันใดก็โทรหาลาวเอา ข้อยบ่รู้จักนำดอก รถบดก็ขายไปแล้วนะครับ ยังรถเกรด รถเกรดคือสิบ่ทันอยากขายดอก โอเค ผู้ใดมีรถบด 10 ตันนะครับ สองเพลา ก็ส่งข่าวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยให้เบอร์โทรเสี่ยเบียร์ไป หมู่เจ้าค่อยโทรหากันเอาเด้อนะครับ อันนี้ได้มาสภาพนี้นะครับ เก่านอกนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทยว่าซั่น คิดดี คันนี้ก็ขายนะครับ ส่วนคันนี้ บอกคันน้อยนี่ก็ขายนะครับ 280,000 ว่าซั่น ขับดีนะครับ คันนี้ข่อยเอาไปนำมันอยู่เบิดมื้อวะ ข่อยยอมแพ้วะ เพราะว่าข่อยเมื่อยแฮง แต่ว่ามันบ่เมื่อยวะ มันจกได้เบิดมื้อเลยคันนี้ แคทเล็ก ขายครับ คือเก่า เฟรมสวยนะครับ โซ่ดี เฟรมสวย เฮ็ดงานได้เบิดมื้อคือเก่านะครับ บูมอาร์มสวย ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ เทรลเลอร์ก็ขายนะครับ ไล่จากรถพุ้นเลยเด้ พุ้นน่ะ รถบัส เกียร์จัมโบ้ ทาท่า กับหยังสตาร์ด้า เทรลเลอร์ แมคโครนะครับ ขายหมดเลยนะครับ ส่วนพวกอะไหล่ พวกเต้าพวงมาลัยอิหยังนี่ พวกชุดเบรกชุดหยังก็น่าสิมีนะครับ อยากได้อิหยังก็ลองโทรถามเพิ่นนะครับ นี่ ซ้ำเชียงกงเลยพี่น้องอยู่นี่ จักอิหยังเป็นอิหยังดอกนี่ หม้อนงหม้อน้ำนี่ กรองอากาศ จักของอิหยังตัวของอิหยังดอก บ่รู้คือกัน นี่ถังน้ำมันครับ ใครอยากได้ก็โทรสอบถามดูนะครับ เฮ้ย เรา คัสซี่นี่ คัสซี่นี่ อันนี้ก็ขาย 10,000 ไปแล้วเอา 10,000 คัสซี่เชฟนะครับ คัสซี่เชฟใหม่ๆ เลี่ยมๆ เลยนี่ 10,000 ว่าซั่น ขาย ไปต่อครับ โอ้ แต่ว่าแมคโครนี่คือสิบ่ขายดอกคันใหญ่นี่ รถเกี่ยวป๋าเหลาก็ขายแล้วนะครับ รถเกี่ยวก็ขายไปแล้วนะครับ รถเกี่ยวพ่อใหญ่เหลาก็ขายไปแล้วนะครับ 10 ล้อเข้ามาใหม่ 3M สองคันนะครับ ขายนะครับ ขาย อู้ ขายอย่างเดียวเลยพี่น้อง นี่ FM 3M นะครับ คันนี้ขายนะครับ รายละเอียดโทรสอบถามกันเอานะครับ <laughs> อู้ รีวิวแบบโคตรเท่ อันนี้ FM 1J สูตรใดเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็มาใหม่ครับ มาใหม่ ขายว่าซั่น ขาย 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 ขายลูกเดียว พ่อใหญ่เหลาว่าขายนะครับ ขาย ช่วงล่างนี้ไม่รู้ว่าขายหรือยังนะครับ โทรถามเอานะครับ ช่วงล่างสองเพลานะครับ สวยๆ นะครับ แล้วก็ถ้าไผซื้อ 10 ล้อนะครับ แถมคนงานนะครับ
นี่ครับ ขายคันนี้ครับ
เออ ตุ๊กๆ ก็ขาย พร้อมเครื่องครับ กลับบ้านได้เลยครับ
รถน้ำเอาไปเลยครับ
รถ <laughs> อันนี้ผู้ใดบ่มีคนงานใส่ก็แถมนะครับ แถม
เมาหนึ่งครับ
เมาหนึ่งเนาะ
เมาหนึ่งครับ
อ๋อ อันนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเมาเนาะ
แม่น โอ้ เครื่องบ่ฮ้อนเลย
โอ้ สั่งขายลูกเดียว ขายเบิดทุกอย่างทุกแนวอีเดียวพ่อใหญ่เหลา
เหลือแต่อ้นครับ
รถเกี่ยวก็ขาย รถเกี่ยวขาย รถบดขาย 10 ล้อยังขายมุ่นอุยปุยเลย เทรลลงเทรลเลอร์ก็ขายนะครับ ขายหมดแล้ว รถบด บดอยู่ดีก็ขาย สิได้อันนั้นได้บด สิบ่ได้เอาถังกิโลพุ้นบ่ กิ้งเอาบัดนี้ อีพอ บ่ได้มาหาโดนครับ เอฟซีถามหา ข่อยก็บ่ว่างนำ ข่อยคาแต่ยาก นี่ครับ อันนี้เขาขายนะครับ ขายดีเด้อนี่ บ่ได้ขายเล่นๆ เด้อนี่ ตอนนี้รวยแล้วครับ เอารับสมัครสาวออฟฟิศนะครับ กำลังเฮ็ดออฟฟิศติดแอร์ให้อย่างดีนะครับ ไปแล้วว่าขอขาวๆ อวบๆ มาเนาะ
โอ้ สร้างใหญ่มา มาตรฐาน
เอาขาวๆ อวบๆ เลยเนาะ <laughs> แล้วก็รถเกี่ยว รถเกี่ยว ผู้ใดมีรถเกี่ยวส่งมา
ขาวๆ อวบๆ สิเฮ็ดห้องแอร์อยู่อย่างดี แต่ว่ากูก็สิเฟียอยู่นี่เนี่ย
<laughs> ข่อยให้เมียข่อยมาสมัคร ข่อยคือ เอาไหม เอาไหม ข่อยบ่ให้มาแล้ว
ย่างถุยแม่นอยู่นั่นล่ะกู
<laughs> ก็ได้ยินว่าขายรถคันใหญ่แล้วอยากได้คูโบต้า แม่นบ่
คูโบต้าสามคัน
คูโบต้าใครมีส่งมานะครับ
ราคาเบาเด้อ
เออ ราคาเบาๆ นะครับ 70 95 ผู้ใดมีราคาเบาๆ ส่งมา ป๋าเหลาถูกใจรับจบ
ซื้อแม่นบัก 68 นี่บ่ เฮามันจังถูก
สามคัน พ่อใหญ่เหลาเอาสามคันเด้อ เอา 70 กับ 95 แม่นบ่
แม่น
ตอนนี้รับออเดอร์สามคันนะครับ แล้วก็อ้นนะครับ อ้นก็ขายนะครับ <laughs> อ้นให้เราขายนะครับ คำเหลาการอ้นนะครับ ขายนะครับ ตัวละ 150,000 ตัวละ 15,000 เฮ้ย จังได <laughs> ขายรถใหญ่ก็อยากได้รถน้อย ขายเบิด โอ้ย แบบใดบ่ฮู้เลยนี่
มันก็ถามซื้อขายแล้วเนาะ ไม่เงินบอกกู กูบอกว่าอย่าถามซื้อกู
เออ เป็นไดเนาะ
เป็นได
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าคนไม่จริง
ได้ดังใจเลยเหรอ
ได้ดังใจ
แต่ว่าบักรถบดว่าขาย 35 เขาฮอดบ่ต่อดี ตัวเขาบ่เพิ่มเงินให้
ของใส่งาน
โอ้ย เขาก็ไปนอกวงการเพื่อนจ้า
สตาร์ด้านี่ก็ขายนะครับ ไม่เราว่าขายเบิดเลย ขายทุกคันนะครับ ขายทุกคัน <laughs> อ่ะ โอเค รอติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ